โคเงินล้าน เลี้ยงง่ายหายจน วันนี้การเลี้ยงโคสามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศ ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างงานสร้างอาชีพ อันเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจให้กับประเทศ
โคสร้างเงินล้านได้ทำได้จริงครับ ถ้าเรา จัดการได้ เราดูตลาดเป็น เราไม่ท้อต่อการรอระหว่างการตั้งท้องการคลอดของระยะเวลาการเลี้ยงแม่พันธุ์เนี่ย ถ้าเราไม่ท้อก่อนเนี่ยยังไงก็มีเงินได้ใช้แน่นอนครับ
มันเป็นอาชีพดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายบ้านไหนก็มีควายบ้านไหนก็มีวัวนะครับเราก็เลยเลี้ยงกันมาจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่1ตัวยันปัจจุบัน700ตัวครับ ถ้ามูลค่าที่เลี้ยงครอบครัวได้นะครับก็ตก 5-6 แสนขึ้นไปครับต่อเดือน
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ 50% เพราะว่าเราได้วัวเพศผู้แล้ว 1 ตัว และก็ได้เพศเมียแล้ว 1 ตัว ซึ่งเพศผู้เนี่ยมันมีราคา ส่วนวัวเพศเมียเนี่ยทำให้เรามีแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถขยายและก็เพิ่มผลผลิตได้ ในอนาคตเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างเป็นเงินล้านได้
ข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับ มันสามารถทำให้ ผมสร้างทุนสร้างรายได้ แต่ไม่ได้เบียดเวลาของการทำมาหากินของเราทั่วไปได้ครับผม
จากที่ท่านศึกษาเรียนรู้แล้วนะครับ โคสามารถสร้างให้พี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับ มีรายได้เป็นเงินล้านได้นะครับ ซึ่งจะเป็นอาชีพหลักต่อไปครับ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาเลี้ยงโค เพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้สำหรับคนที่ทุนน้อยนะคะ เงินก้อนนี้สำคัญมาก สามารถให้คุณเนี่ยมีทุนในการสร้างอาชีพของตัวเอง แล้วก็พัฒนาไปให้กับลูกหลานได้ค่ะ
ถ้าพี่น้องเรารู้จักวิธีการรู้จักพัฒนาการเลี้ยงงัวจากดั้งเดิม มาสู่งัว คุณภาพหรืองัวพรีเมียมนะครับ มันสามารถเป็นอาชีพหลักได้ทันที
เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเราได้ เลี้ยงตัวเราได้ แล้วก็สามารถต่อยอดได้เรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด
พอลองปฏิบัติดูแล้วเราได้เลี้ยง ผมว่าความเป็นไปได้มัน 100% เลยครับ อยู่ที่การเลี้ยงดูของเราด้วยนะครับ ทุกอย่างมันมีปัจจัยหลายๆอย่างในการเลี้ยง
เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่นี่ครับครับถ้าเกิดเราเนี่ยรู้วิธีการเลี้ยงวัวแล้วก็รักในอาชีพนี้รับรองครับเลี้ยงง่ายหายจน
สำหรับการเลี้ยงโค ไม่ว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริม จะช่วยให้ทุกคนมีรายได้ที่ดี และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ต่อยอดสู่อาชีพที่มั่นคงได้ การเลี้ยงโคเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆ ก็สามารถทำได้ เพียงมีความรู้ ความตั้งใจ ความเข้าใจที่ดีและถูกต้อง ก็จะสามารถสร้างเงินล้านได้ โคเงินล้าน โคเลี้ยงง่าย เลี้ยงได้หายจน